วันนี้นะคะสวัสดีนักเรียนนะคะวันนี้เป็นการเรียนการสอนรายวิชาศิลปะนะคะเป็นการเขียนลายกระจังนะคะลายกระจังก็จะมีหลากหลายลายนะคะถ้าอยู่ตัวเดียวก็จะเป็นพวกประเภทของลายกระจังก็จะมีกระจังตาอ้อยกระจังฟันปลากระจังใบเทศนะคะลักษณะของลายกระจังมีมากมายทีนี้วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับการเขียนลายกระจังตาอ้อยนะคะกระจังตาอ้อยนะคะเป็นพื้นฐานของการเขียน ลวดลายต่างๆให้แบบต่อเนื่องเช่นกันเหมือนกับลายกระหนกสามตัวนะคะมีวันนี้นะคะลายกระจังตาอ้อยจะมีรูปทรงที่มีรูปร่างรูปทรงนะคะเป็นตัวเส้นที่อ่อนเรียวทั้งซ้ายและขวาปลายยอดจะมีความแหลมมีบากหรือว่ารอยหยักนะคะรอยหยักจะมีอยู่ทั้งสองข้างเลยเมื่ออยู่เฉพาะตัวเดียวๆนะคะตัวเดียวๆหรือเดียวๆเนี่ยมันดูโดดๆของมันนะคะเขาเรียกว่าลายตาอ้อยนะเป็นลายติดต่อซ้ายและขวานะคะเราจะต้องเขียนให้เหมือนกันซ้ายและขวาเช่นเป็นการเขียนเหมือนกับลายดอกบัวคว่ำหรือดอกบัวหงายนะคะเป็นตัวอย่างของลายกระจังที่จะส่งต่อไปถึงการเขียนลายกระจังใบเทศนะคะเช่นเดียวกับการเขียนลายกระจังฟันปลานะคะแต่ลายนี้เขาจะเรียกว่าเป็นตัวย่อที่สองรองจากลายกระจังฟันปลานะคะมีลายติดต่อกันซ้ายและขวานักเรียนเริ่มที่การเขียนลายนะคะเริ่มจากการเขียนตารางนะคะเป็นลักษณะ ลักษณะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะกว้างยาวนะคะทั้งสี่ด้านจะมีความยาวเท่ากันความสูงเท่ากันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนักเรียนสร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนนะคะครูจะอยู่ที่ครูจะทำให้ลายเนี้ย เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสในลักษณะห้าคูณห้าคูณห้าคูณห้านะคะ ก็คือห้าเซนทุกด้านเลยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะแบ่งครึ่ง ครึ่งของห้าแบ่งครึ่งเลยนะคะเป็น แบ่งครึ่งนะคะ เป็น สองจุดห้า สองจุดห้าบวกสองจุดห้า เป็น ห้านะคะ ครูจะเริ่มตีกรอบก่อนนะคะหลังจากนั้นเราก็จะมีการ ตีเส้นเลยนะคะได้สี่เหลี่ยมแล้วนักเรียนนะคะเราก็จะโยงเป็นยอดสามเหลี่ยมก่อนนะคะเป็นพื้นฐานลายกระจังตาอ้อยกับลายกระจังฟันปลานะคะมันเป็นการต่อลายต่อเนื่องกันมาแรกๆก็จะเป็นลายฟันปลาก่อนนะคะจากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำลายกระจังตาอ้อยนะคะเรียนเริ่มจากการร่างตรงนี้เห็นไหมคะตรงนี้ตรงนี้คือรอยเราที่จะบักเราก็กำหนดหรือว่ารู้แล้วมันจะบักตรงนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็ลากเส้นเลยนะคะลากเส้นจากยอดมุมมาให้เป็นรูปบัวเป็นรูปเส้นโค้งนิดนึงได้หนึ่งข้างส่วนนี้เราก็บักลงมาตรงนี้ก็จะเป็นยอดออกมาทีนี้นะคะนักเรียนตรงนี้ นักเรียนจะต้องตีเส้นโค้งมาให้มันจบตรงนี้นะคะ ลองดูนะ ได้แล้วหนึ่งข้างส่วนด้านที่สองเราก็ทำเช่นกัน ให้เป็นเหมือนดอกบัวเลยนะคะ ใครไม่ถนัดนักเรียนลองร่างเบาๆก่อนแล้วค่อยเริ่มจากการร่างเส้นหนักนะคะไม่งั้นนะคะนักเรียนจะลบยากถ้าไม่มั่นใจแล้วลบออกยากนะคะดินสอเรามีความเข้มไม่สวยเราปรับได้เริ่มแรกไม่เป็นไรนะคะจากนั้นนักเรียนเห็นเส้นนี้ไหมเส้นนี้นะคะจะเป็นลายซ้อนข้างในอีกนะคะอันนี้คือได้หนึ่งหนึ่งแบบละแล้วก็จะเขียนตัวข้างในอีกนะคะตรงนี้ยอดตรงฐานของเขาจะอยู่ครึ่งหนึ่งนักเรียนดูนะคะระยะห่างซ้ายขวาเท่ากันยอดเหมือนกันนะคะโค้งเลยตีโค้งเหมือนกับอันกรอบข้างนอกนะคะให้เป็นรูปดอกบัวนะคะได้แล้วอันที่หนึ่งนะได้แล้วอันที่หนึ่งต่อไปอันที่สองนักเรียนก็จะมีการนะคะเราก็จะทำเหมือนเดิมเลยนะคะเป็นการตีเส้นนะคะห้าคูณห้าคูณห้าคูณห้าเลยนะคะอ่าห้าคูณห้าคูณห้าคูณห้าแล้วก็แบ่งครึ่งนะคะ สองจุดห้า แล้วก็ สองจุดห้า อันนี้ก็จะเป็น สองจุดห้า เช่นกันนะคะนักเรียน อันนี้เป็นการเขียนพื้นฐานเลยนักเรียนลองไปฝึกดูนะอ่าครั้งที่แล้วครูอ่าในตอนที่เราเรียนเนาะเราให้เราเราให้เขียนทั้งหมดนะคะห้าแถวก็คือมีความคืบหน้านะคะอืมนักเรียน เอาใหม่นะคะ อ่าตีเส้นก่อนเลย ไม่มั่นใจตีก่อนนะคะแต่จำไว้ว่าซ้ายและขวาจะมีลักษณะเหมือนกันนะคะอันนี้รอยบัก ยอดบน ปึ๊บ โค้งลงมาตรงนี้ก็จะเป็นรอยโค้ง ซ้ายและขวานะคะ อ่า เป็นดอกบัว ได้หนึ่งละอ่าไม่ได้แล้วเราจะมาบักนะคะ เราจะมาต่อลายอีกนะคะก็จะเป็นดอกบัวฐานบนนะคะก็จะเป็นดอกบัวซ้อนอีกนะคะซ้อนนะซ้อนเข้าไปยอดยอดบนนะคะเป็นดอกบัวตูมแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นครึ่งหนึ่งคุณครูสอนแล้วว่าต้องเป็นครึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่ขึ้นไปเลย เป็นดอกบัวยอดที่สองเห็นไหมคะอืมตรงนี้ก็จะเป็นรอยบักนะตรงนี้ก็จะเป็นบักลอยลงมาอ่าบักลงมาค่ะบักลงมาเลย อ่าหลังจากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับลายกระหนกตรงเห็นไหมคะตรงนี้ที่นักเรียนมีการบักลงก็จะเป็นลายกระหนกซ้อนเข้ามาแล้วก็ใส่เข้าไปเลย อ่าได้หนึ่งตัวแล้วก็จะเป็นรอยบักเข้ามาครึ่งหนึ่งเห็นไหมคะอ่าแล้วก็ใส่ลายกระหนกเข้าไปเลย แล้วก็จะมีรอยบักเข้าไปนะคะ อ่าได้แล้วเห็นไหม อ่าอันที่สอง